รังในนี้นะคะ เห็นไข่ไหมคะน่ะ เห็นไหม โอ้ไม่อยากรบกวนเขาเลย มองเห็นไข่ไหมคะ หลายฟองอยู่นะน่ะ เขาไม่แอบทำรังที่ต้นขมิ้นนะเนี่ย นกน้อย ก็ปล่อยเขาทำไปค่ะ ถ้าคิดว่าปลอดภัยเนาะ คงคิดว่าที่นี่ปลอดภัยนะคะ ดูที่ เอานุ่นมานะคะ ข้างล่างเห็นไหม มีนุ่นนะคะ แล้วข้างในก็มีไข่เห็นไหมคะ มีไข่ของเขาอยู่ข้างในอะค่ะ ถ้าคิดว่าปลอดภัยนะ ถ้าอยู่แล้วโอเค ก็อยู่นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ อ่า เขาคลอด เขาฟักออกจากไข่แล้วนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ดูดิ น่ารักไหม เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราแอบตอนที่เรามารดน้ำต้นไม้นะ เราเห็นคุณแม่เขามาป้อนอาหารด้วย ก็เลยมาให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้เรามาแอบดูเขานะ ตอนนี้แม่เขาออกจากรังไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ น่าจะไปหาอาหารเพิ่มนะ น่ารักมากเลยค่ะ แต่เราจะไม่กวนเขาบ่อยๆนะ นี่จะเป็นอีกหลายๆรังที่เราเห็นในสวนนะคะ ที่เขาก็มา ทำรัง แล้วก็ ฟักไข่ แล้วก็ฝึกบินให้ลูก แล้วก็ ทิ้งรังไว้ให้เราเห็น แต่พอดีว่ารังนี้อยู่ต่ำๆ แล้วเราก็มองเห็นได้ชัดนะคะ เราก็เลยถ่ายทุกคนดูนะ แต่จริงๆเราไม่อยากรบกวนเขาเลยค่ะ แต่เราความน่ารักมาฝากตอนเช้านะ กับแสงอาทิตย์อ่อนๆนะคะ ไปแล้วนะเจ้านกน้อย เดี๋ยวแม่จะมา รอแม่ก่อนนะ แม่ไปหาอาหาร คงหิวนะคะเนี่ย แอบดูเขาอีกครั้งนึงนะคะ เห็นไหม เขามีอยู่สามตัวค่ะ เริ่มออกเป็นสีแล้วนะคะ ลำคอเขาจะ อุ้ยมีสี่ตัวค่ะ มีสี่ตัวนะ นะคะ มีสี่ตัว ที่คอเขาจะเป็น สีเหลืองนะคะ แล้วก็คาดดำนะ นกขมิ้นคาดดำนะคะ ถ้าแม่จำไม่ผิดที่ดูรายละเอียดในใน Google มานะ